สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องใหม่พารวยมื้อนี้แอดก็จะได้พามาตามแนวทางฮานอยหรือว่าหุ้นของคุณพ่อลึกลับมาฝาก FC นะคะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวยนะคะ เดี๋ยวแอดจะได้เอาให้มือเนาะค่ะสำหรับแนวทางฮานอย ของคุณพ่อลึกลับนะคะวันที่ 14 เดือนธันวาคมพ.ศ. 64นะคะ จะได้ตัวใดก็รอมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยจ้า เดี๋ยวแอดขออนุญาตปรับกล่องก่อนแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะก็เป็นสำหรับแนวทางฮานอย หรือว่าหุ้นของคุณพ่อลึกลับวันที่ 14 เดือนธันวาคมพ.ศ. 64เนาะค่ะ เลขวิ่งก็จะมี5กับ9เนาะค่ะ เลข3ตัวก็จะมี509 7 8 7 4 8 1 3 6เนาะค่ะ136เนาะค่ะ สูตร3ตัวก็จะมี3คู่เนาะค่ะ2ตัวก็จะมี50 57 58 90 95 98เนาะค่ะ สำหรับตัวเน้นก็จะมี509 505 95 98เนาะค่ะสำหรับ FC ท่านใดมักก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ นี่นะคะแอดก็ได้เอามาฝากนะคะสำหรับแนวทางฮานอย หรือว่าหุ้นของคุณพ่อลึกลับนะคะ FC ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้า FC ท่านใดมักคลิปนี้ แอดก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปหาแนวทางเด็ดๆมาฝาก FC นะคะ สำหรับ FC ท่านใดยังบ่กดติดตาม กดติดตามนะคะกดติดตามไว้นะคะเพื่อจะ บ่ได้พลาด ข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวยนะคะ นี่นะคะแอดก็ได้เอาแนวทาง ฮานอยหรือว่าหุ้นของคุณพ่อลึกลับมาฝาก FC แล้วเนาะค่ะ FC ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ แอดก็เอามาเป็นแค่แนวทางซื่อๆเนาะค่ะแต่แอดก็บ่รู้เนาะค่ะว่า มันจะเข้าหรือบ่เข้าเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ ว่าถือว่าพี่ก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC ทุกคนทุกท่านด้วยเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ นี่นะคะก็เป็นสำหรับโรงครัวหรือว่า รถเนาะค่ะรถกะคันนี้เนาะค่ะที่ว่าขนดินเข้าไปใส่ในโรงครัว เพื่อจะได้ใช้ได้สอยเนาะค่ะรถคันนี้เนาะค่ะก็นี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะค่ะบรรยากาศก็ดีอยู่เนาะค่ะก็เย็นสบายอยู่บางคืนก็หนาวเนาะค่ะมีเย็นมีหนาว เพราะว่ามันจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะค่ะสำหรับ นี่เนาะค่ะก็ได้จะเอาแนวทางให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ บางคนก็จดนำบ่ทันเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะก็เป็นสำหรับแนวทางฮานอยหรือว่าหุ้นของคุณพ่อลึกลับเนาะค่ะ ถ้า FC ท่านใดมาคลิปนี้ใหม่ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไป หาแนวทางเด็ดๆมาฝาก FC สำหรับคลิปนี้ใหม่ก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ